สวัสดีค่ะ ตอนนี้พ่อพี่น้องอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official คือเก่าเหมือนเดิม มาถ่ายอั่นน้ำโขงพี่น้อง น้ำโขงบ้านแม่ติ๋มนี่แหละ แต่ว่าโอ้ยเดี๋ยวเอาบัตรประชาชนโชว์กัน บัตรก็งามงาม
เดี๋ยวให้เขาเห็นตัวเลข 13 หลัก
ใช่ไหม โอเคนะคะ เพราะว่ามาถ่ายน้ำโขงให้เบิ่งบ้านแม่ติ๋มติดแต่ฝั่งโขงแต่ว่าอยู่คนละทางคนละฝั่งถนน ก็เลยสิมาถ่ายลานพญานาคให้เบิ่งอันนี้เป็นหม่องท่องเที่ยวอีกหม่องหนึงนะพี่น้องเด้อไปกันเลยนะคะ
ไม่ใส่ก็ได้หรอกมั้งแมส
ใส่ไหม
ใส่ไหม
ไม่ใส่
ใส่ร้อนแดดไหมอ่ะไปเบิ่ง <laughs> ไปเบิ่งน้ำโขงพี่น้อง <laughs> ไม่แดด
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
ตรงนี้มันเป็นสวนสาธารณะเนาะ
ใช่
คนมานั่งเล่นนั่งหยังพี่น้อง
ได้หมองจักรยาน
ยามมื้อแลงก็เป็นตลาด ฮะ
จักรยาน
พุ่นพุ่นอยู่ขวาของพุ่นจักรยานนี่พุ่น จะเดินไปที่เดิมไป <laughs> น้ำขึ้นก็ตอนน้ำมาตัวนี้นั่นเรามามีเรือหางยาวเหรอที่เขานั่งข้ามไปลาว
เออ
เรือแบบนั้นบอกคุณ
ใช่
โอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยเนี่ยจักรยานคันที่แม่ติ๋มมาขี่ตอนปีใหม่หันนี้เนาะเนาะ
แม่น
ปีใหม่คือวันพ่อที่เขามาตอนนั้นใช่ไหม <laughs> ที่นี่ปาก
บ่ได้บ่ได้เอา
ขึ้นบ่ได้มื้อนี้ใช้ส่งขาสั้น
นี่จักรยาน
ใส่เสียเซ็กซี่เลยแม่น้ำของ
ตะเกาตะเกาหม่องป้าหยานพี่น้อง
อืม
ตะกี้สมัยแม่ติ๋มเป็นเด็กน้อย
อืม
มันจะเป็นชายหาดแบบขาวแบบงามเลยดิ
ตะกี้น้ำมาหอดพี่บ่
มาฮอด อันนี้
มันมีเหมือนมันแยกเป็น อันนี้มันเป็นเกาะเกาะกลางเลยอะ
เกาะกลางนี่จะแตะกอนมันจะเป็นชายหาดแบบขาวงามเลย
บ่มีหญ้าใช่ไหม
บ่ บ่หญ้าบ่มีจักเส้น
โอ้
อันนี้ยังงง
โอ้อันนี้มันเป็นเกาะกลางเลยนะน้ำมันก็แทรกไปทางพุ่นแมันบ่
ต้นไม้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยแต่กี้นี่คันยามน้ำมานี่คือแบบมันสิเป็นแผ่นเดียวกันไปหมดเลยสิมีน้ำสิเกิดชายหาดเฉพาะเวลาสงกรานต์สิมีชายหาดแต่สมัยแม่ แม่ติ๋มเป็นเด็กน้อย
เออ
ตะกี้เป็นเด็กน้อยนะพี่น้องเลิกเรียนมาประมาณส่ำนี้หรือว่า4-5 โมง4 โมงกว่า5 โมงเลิกเรียนมา
นั่นก็หาปลา
ได้กระป๋อมกระติกน้ำกระติกน้ำมันน่ะได้สองอันแล้วก็เอายางในรถมามัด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 ใส่กัน
ผูกใส่แขนติบัดนี้
แล้วก็แม่ติ๋มกระโดด
โดดลงเนี่ย
โดดลงนี่พุ่นไปลอยขึ้นพุ่น
โอ๊ย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้โอ้มาเบิ่ง แบบว่า
กล้าได้จั่งใดติ <chuckles>
กล้า คือกล้าโดดว่าอิหยังจั่งซี้
โดดลงโขง
ดื้อคัก
อืม
ลี้แม่มาเล่นน้ำประจำทุกมื้อพร้อม
<chuckles>
แล้วแม่ก็บ่รู้ว่ามาเล่นน้ำเดะ
<chuckles>
นี่ลอยเลย
อืม
ลอยลงไป
เขาเจ้าหาปลาเขาเจ้าก็เอาไว้ในซังนี่บ่กะซังบ่
โดด แม่น
<unintelligible>
ไปทางพู้น
ไปเดินมา บ่ได้ขึ้นซ้ำจักรยานใหญ่พี่น้อง
วันนี้จักรยานใหญ่ไม่ได้ขึ้นเพราะว่าไม่ใส่กางเกงขายาวมานะคะ
อือฮึ
จักรยานใหญ่
ที่นี่ปากคาดนะ <coughs> ปากคาดปากยื่น เด็กน้อยนักเรียน ยามมื้อแลงเป็นตาบรรยากาศดี มันมีอันนั้นภูเขาเหรอนู่นที่มองเห็นน่ะ
แม่น
ภูเขานี่ของฝั่งไทยหรือของฝั่งพุ่น
ภูเขาควาย
ฮะ
ภูเขาควายชื่อมันน่ะ
ทำไมอ่ะ
มันโค้งเหมือนเขาควาย
อ๋อ ไม่ใช่หมายถึงอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่ง ไทยหรือฝั่งลาว
มันอยู่ฝั่งลาวเดะ
อ้าวเหรอ
แม่น
ภูเขาอันที่เดียวเห็นลิบหลี่ลิบหลี่เนี่ยค่ะ มันอยู่ฝั่งลาวติ
อันนี้เป็นหม้องออกกำลังกาย
ไปดูเอา ไปจักบาทด้วยไป สาธิตดู <chuckles> มันมีไปขึ้นอันแดงๆ เห็นไหม ห้ามปากคาบขี้ดินด้วยเออขึ้นอันนี้แหละ อ่ะ ฮะ <chuckles> พี่ดอก เบิ่ง เล็กน้อยดิออกกำลังกายเอ้าหนึ่ง เออ เออเออไปไปไป
มันไปพร้อมกันไหมล่ะ
ทีละขาดิเออโยกทีละขาเหมือนเราเดินน่ะ เออนั่นแหละ
บ่ไหวดอกแดดแจ้คัก
ร้อน โอ้ย
อันนี้หยัง
เหมือนกันแหละโยกเหมือนกันเมื่อกี้เลย
โอ้ยฮ้อนฮ้อน บ่มักแดด
มามี ลองจับกับห่วงนี่แล้วก็ไปห่วงนี่ห่วงนี่ดิ นี่ลิงไต่ราวอ่ะ เออ
ของเด็กน้อยมัน
เอาผู้ใหญ่ก็ขึ้นแล้วก็ยกขาขึ้นตัวเนาะ ว่าแม่นเอาจับไปทีละอันทีละอันทีละอันนะ เออ
บ่เฮ็ดบ่ได้ อย่ามาแต่งให้เฮ็ด <laughs> ปากหลุดคาบขี้ดินเฮ็ดจั่งใดเอา
เอาเขาหันหน้าออกมาทางพี่ หันหน้ามาทางพี่เออ เอาขางัดทางใต้เอาขาสองขางัดทางใต้แดงๆ
ไปนั่งเล่นซื่อแม่ข้อยบ่ออกเลย
เอาติเอานั่งซิติโอ้ยว่ามันออกกำลังกาย เออบรรยากาศดีว่ะ
ดีอยู่อันนี้เรามาตะเวนโพดมันก็เลยแดด
อะไรวะ
เออมาพี่มาพี่
ใช่ใช่ใช่ <laughs> แล้วบอกว่าภูเขาเขาควายบ่มันอยู่ฝั่งเพิ่นมันอยู่ฝั่งเฮาแม่นบ่
อยู่ฝั่งลาวฝั่ง
อยู่ฝั่งลาวบ่
ฝั่งนี้เสียง
แต่คันเบิ่งจั่งซี้คืออยู่ฝั่งเราเนาะแต่ว่ามันโค้งไปนู่นน่ะ
ฝั่งลาว แม่น
สิย่างไปไสมันสุดล่ะ ปื๊ดน้ำคือเป็นตาอันนั้นวนแรงแท้
โอ้ยแห้งแล้วเนาะ
เบิ่งพู้นน่ะ
แห้งแล้วเนาะ
เบิ่งบักน้อยน้อยมันเหลียวเบิ่งเถอะ
เออ
<laughs> บักหล้าเหลียวเบิ่งยายติลูก เหลียวเบิ่งอียาย <laughs>
แล้วส่วนมากคนก็สิว่า อันเพิ่นญ้องมาเนาะพี่น้องเพิ่นว่าแม่ติ๋มผิวดีคือขาวคือจั่งคนญวนจั่งซี้ แม่เป็นแก้วเป็นคนญวน
มามีดูเด็กๆมองเอ้ยบ๊ายบายใส่ดูโบกมือใส่ดู <laughs> เขินไปแล้ว โอ้ลุยน้ำขี้ตม ติ๋มก็พามันย่างเลาะเบิ่ง
อุ้ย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 เล่นน้ำ
เลาะโขงเบิ่งพี่น้อง <laughs>
เล่นน้ำเล่นน้ำเดี๋ยวตามมาตีแล้ว
ขวมมาบ่พอกิโลหรอกมันขวมคนละฝั่งถนนมาซื่อ
ตามมาตีแล้วตามมาตีแล้ว
<laughs> อืม อืม อ๋อ
ก็บอกว่าตามาตีมันตามันพร้อม
<laughs> เออเรือลำน้อยๆเขาเจ้าก็หาปลาล่ะ
เออเขาเจ้าก็บ่ย้านหยังพุ่นพุ่นพุ่นลำหนึ่ง
อยู่ตามมุมนั่นน่ะ เขาเจ้าใส่ด่างไว้บ่วะ เออ สองบ่เจ้าพุ่นอยู่ข้างตกฝั่งนี้ นี่ลำหนึ่งอยู่นี่ อยู่แก่
โอ้ยสมัยตะกี้ มันสิเป็นแผ่นคันยามน้ำมันสิ
อืม
เป็นแผ่นเดียวกันเหมือนเบิดพี่น้องอันนี้
อืม
มันบ่มีเกาะกลางเลยตะกี้ แต่ก่อนไม่มี
ใช่ไหม
ใช่ จากไหนที่อะ
9:30ไปย่างไปรถพอดี จักรยานใหญ่ ไม่ติ๋มเลยไม่ได้ขึ้นเลย ไม่ได้ใส่ส้งขายาว ผู้สาวปากขาดพี่น้อง สุดเขตแดนสยามที่นี่ปากคาด มันไม่ยืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เออ หนึ่งสอง มาปิดคลิปเลย ปิดคลิปเลย
อ่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ตอนนี้เริ่มจะขยันทำคลิปแล้วแต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะขยันได้ฮอดมื้อใด <laughs> แต่ว่าก็สิพยายามขอบคุณ FC หลายๆเด้อขอบคุณนะคะ
โอเค